สวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ รอบค่ำรอบ5 โมงเย็นกับชาวรถตู้นะคะ ชาวรถตู้เป็นยังไงกันบ้างส่งเสียงกันหน่อยนะคะ เข้าใจเหตุการณ์กันและกันนะคะโควิด -19 นะคะ มันทำร้ายเราแค่ไหน มันทำให้เราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญก็เอารถตู้มาตามเดิม เพราะบางกลุ่มบางงานยังใช้งานกันอยู่ และที่ใครเรียกร้องบอกพี่ขวัญขา เอารถตู้ส่ง 8,000 มาให้หน่อย คันนี้ค่ะ พี่ขวัญครับ เอารถที่แค่พอวิ่งนักเรียนเอามาให้หน่อย คันนี้ค่ะ ส่ง 8,000 ไหวไหมคะ ถ้า 8,000 ไหวคือคันนี้เลยนะคะ ปี 2006 คันนี้เรียนตามตรงก่อนว่าเป็นรถบ้าน เป็นรถแฟนคลับรถตู้พี่ขวัญเอง ดูรถตู้พี่ขวัญมานาน แต่เขาซื้อรถตู้ก่อนจะรู้จักพี่ขวัญนะคะ อันนี้คือเขาซื้อรถตู้จากที่อื่นก่อนจะรู้จักพี่ขวัญ ก็เป็นแฟนคลับกันมาติดตามกันมา จนอาชีเขาอายุเยอะปลดเกษียณนะคะ เลยเลิกขับรถตู้ แต่มีความจำเป็นต้องใช้รถอยู่ ซึ่งพี่ขวัญบอกแล้วว่า พี่ขวัญมีทุกอย่างในกฤษฎากู๊ดคาร์จำกัด รถยนต์รถมือสองอาณาจักรรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุด โทรปรึกษาผมอยากได้รถเล็ก รถเล็กเอาไปรับลูก แต่ผมมีรถตู้ซึ่งรับหลานค่ะโทษทีค่ะ เพราะว่าพี่เขาปลดเกษียณแล้วเนาะเสียงมันดังมากปลดเกษียณนะคะคันนี้นะคะ พี่เขาก็เลย พี่ขวัญก็เลยแนะนำว่า พี่ขวัญก็เลยแนะนำเขานะคะว่า ให้ มาลองมา turn แท็กซี่ไหม ให้มาลองมา turn แท็กซี่ไหม คุณได้เอารถตู้มา turn พี่ขวัญ แต่คุณได้แท็กซี่ไปรับ หลานที่โรงเรียน ช่วงที่ยังไม่ได้รับหลานที่โรงเรียน คุณก็สามารถเอาแท็กซี่ไปวิ่งหากินได้ เห็นไหมคะ สายป่านยาวไปอีก ตรงไหนรู้ไหมคะ1แท็กซี่ก็ยังทำกินได้เหมือนเดิม รถตู้เราปลดเกษียณตัวเองจากการขับรถตู้ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว60 แต่แท็กซี่เราสามารถยังวิ่งงานได้ขอแค่คุณมีขับขี่สาธารณะนะ ท่านใดที่ปลดเกษียณรถตู้อยากขับแท็กซี่ อยากขับแท็กซี่ปลดเกษียณแท็กซี่อยากขับรถตู้ มาหาที่พี่ขวัญเลยนะคะ มาหาที่พี่ขวัญที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะพี่ ที่นี่ที่เดียวนะคะ พี่ขวัญอยู่ตรงนี้ พี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่กฤษฎาเนี่ยอยู่ทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้ามาได้ ลูกค้าแวะมาหาพี่ขวัญได้นะคะ ลูกค้าแวะมาหาพี่ขวัญได้ว่า พี่ขวัญวันนี้มีเรื่องจะปรึกษาเรื่องนั้น พี่ขวัญผมมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญเอารถแค่ 419,000 บาท ปี 2006 ที่พี่ขวัญบอกว่าพี่เขาเอามา turn แท็กซี่ เอามา turn แท็กซี่นะคะ วันนี้นะคะ ใครอยากได้รถผ่อน 8,000 ใครอยากได้รถไม่แพง ใครอยากได้รถสำรองใช้ ใครอยากได้รถที่ ตัวเองไหว คันนี้ไม่พลาดค่ะลูกค้า คันนี้ไม่พลาดนะคะปี 2006 นะคะคันนี้ ปี 2006พี่ขวัญปี 2006 ทำไมไฟมันย้อยนะคะเนื่องจากเจ้าของเดิมเปลี่ยนหน้ามานะคะเปลี่ยนตัวกระจังหน้ามาให้ใหม่ นะลูกค้าใช้งานต่อได้เลย คันนี้ปี 2006 ราคา 419,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าที่มีเครดิต สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตหรือลูกค้าท่านใดนะคะอยาก ผ่อนหรืออยากซื้อเงินสดก็ทักพี่ขวัญมาเดี๋ยวเรามามุมนี้ดีกว่าเราสู้เสียงไม่ไหว นะคะ นะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้ มีชาวรถตู้คนไหนเข้ามาไหมเดี๋ยวพี่ขวัญมีแจกหลังไมค์นะคะพี่ขวัญแจกส่วนตัวพี่ขวัญเลยนะคะ ไลฟ์สดรอบนี้นะคะใครซื้อคันนี้หรือจองคันนี้หรือจะจองแล้วจัดไม่ผ่านก็ช่างพี่ขวัญซื้อประกัน โควิดให้ฟรีด้วยนะคะส่วนตัวเลยนะคะพี่ขวัญซื้อประกันโควิดให้ฟรีด้วยไม่ใช่ตายแล้วได้เงินนะคะ คุ้มครอง 100,000 บาท คุ้มครอง 100,000 บาทนะคะแค่เราติดนะคะคุ้มครอง 100,000 บาทเอาไว้เยียวยาเราเองไม่ต้องรอรัฐบาลเยียวยาเรา ถ้าเราติดเราได้เงินเลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเราเผื่อเราฉุกเฉินขับรถไปตรงนู้นขับรถไปตรงนี้ใครจองกับพี่ขวัญคันนี้พี่ขวัญซื้อประกัน โควิดให้คุณฟรีคุ้มครอง1ราคาคุ้มครอง 100,000 บาทค่ะ 100,000 บาทนะคะเอาไว้เยียวยาตัวเองเอาไว้จ่ายค่างวดรถเอาไว้สารพัดได้เลยพี่ขวัญก็ซื้อนะคะพี่ขวัญก็ซื้อพี่ขวัญซื้อไว้เอง2ฉบับแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะหนึ่งรัฐบาลก่อนนะคะ ประกาศล็อกดาวน์รถตู้รถนักเรียนประกาศปิดโรงเรียนรถนักเรียนก็หยุดวิ่งแต่รัฐบาลยังไม่ประกาศไฟแนนซ์ให้หยุดจ่ายค่างวด แล้วลูกค้าดิฉันก็ไม่มีเงินจ่ายค่างวดหรอกค่ะในเมื่อนักเรียนมันปิดโรงเรียน จริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เขาคุยกันด้วย คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม รัฐบาลแบงก์ไฟแนนซ์คุณต้องเคลียร์กันก่อนนะคะก่อนจะประกาศปิดนะคะเพราะเขาปิดปุ๊บเขาไม่มีงานแล้วนะคะ คุณประกาศล็อกปิดโรงเรียนรถนักเรียนไม่มีวิ่ง เขาจะเอาเงินจ่ายค่างวดในเมื่อโรงเรียนปิด ขนาดไปเรียกร้องค่าเทอมคืนเขายังไม่ให้เลย อยากให้รัฐบาลนะคะช่วยเคลียร์ตัวนี้ด้วยคุณต้องเคลียร์กับไฟแนนซ์ด้วยว่าคุณปิดโรงเรียนอ้าวรถใครวิ่งนักเรียนบ้าง ยื่นไปทางไหนคะยื่นไปให้ทางไหนดูอันไหนมันจะเอื้ออำนวยกันจริงไหมคะแต่โรงเรียนหยุดพี่ขวัญก็อยากให้พวกเรานะคะชาวรถตู้ของเราทุกคนเลยต่อสู้นะคะอาจจะมีงานเสริมบ้างอาจจะมีเงินเก็บนิดหน่อยอย่าเพิ่งท้อนะคะเราจะเดินไปด้วยกันและท่านใดนะคะเป็นกังวลนะคะนอนอยู่บ้านโทรหาพี่ขวัญได้เลยนะพี่ขวัญผม ขับรถตู้ผมกลัวกังวลผมจะซื้อประกันโควิดอย่างนั้นอย่างนี้คุ้มครอง 100,000 บาทเพื่อพี่ขวัญก็ซื้อเพราะพี่ขวัญก็เผื่อตกงานขึ้นมาเราจะเอาเงินไหนเยียวยาตัวเองอันนี้พี่ขวัญแถมให้กับคันนี้เลย พี่ขวัญแถมให้คันนี้เลยใครจองคันนี้พี่ขวัญแถมอะไม่แถมให้คนเดียวแล้ว แถมให้ลูกด้วย1คนแถมให้เมียด้วย1คนเมียคนเดียวนะอย่าเอาเมียมา2คนนะแถมให้คนขับอีก1คนอะใครจองพี่ขวัญคันนี้พี่ขวัญแถมประกันโควิดให้3คน เมียลูก ตัวเองค่ะ เมียลูกตัวเองพี่ขวัญซื้อแจกเลย3คน 300,000 ค่ะ คันนี้นะคะ 419,000 บาท ซื้อรถตู้ประกันโควิด 300,000 คันนี้นะคะ แค่คุณติดนะเพราะที่จริงโควิดคุณไม่ต้องกลัวกังวลมากนะคะลูกค้ามันเหมือนไข้หวัดจริงๆ แต่ถ้าคุณแข็งแรงปอดเราแข็งแรงร่างกายเราแข็งแรงเราไม่มีโรคแทรกซ้อนแล้วเรารู้ตัวไว มันเหมือนไข้หวัดจริงๆคนรู้จักพี่ขวัญเป็นแต่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วเขาก็รักษาได้เพราะเขาเป็นแค่เหมือนกับเขาทำงาน อยู่เป็นพนักงานขับรถ คือเขาเหมือนอาการป่วยนะคะแต่หายแต่คนที่จะเป็นหนักคือคนที่ร่างกายอ่อนแอมีโรคแทรกซ้อน คุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกรุงเทพที่แก่ชราเขาคือคนสำคัญนะ คุณอย่าถ้าคุณคิดว่าคุณเสี่ยงก็อย่าเข้าบ้านถ้าคุณคิดว่าคุณเสี่ยงคุณอย่าไปใกล้เขา เขาอันตรายกว่าคุณค่ะคุณอาจจะไม่เป็นอะไรเลยแต่คนข้างกายคุณอาจจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตัวเองเป็นหลักนะคะล้างไม้ล้างมือทำความสะอาดตัวมาที่กฤษดาพี่ขวัญมีอุโมงค์นะคะพ่นฆ่าเชื้อทุกเช้า เดินเข้าเดินออกพ่นนะคะพ่นทั้งวันพ่นมันไปเลยจนจะอาบอยู่แล้วน้ำหอมนะคะใส่มาไม่มีกลิ่นน้ำหอมแล้วลูกค้ามาพี่ขวัญให้พ่นหมด ฆ่าเชื้อน้ำยาให้เรียบร้อยนะคะเราต้องช่วยกัน safety นะคะและอย่าลืมนะคะใครจองคันนี้พี่ขวัญแถมผัว แถมเมียแถมลูกขอร้องนะคะเมียหนึ่งคนนะ พี่ขวัญพูดว่าเมียพี่ขวัญขอเมียหนึ่งคนนะอย่าเอาเมียมาสองคนนะคะขอเมียหนึ่งคนนะคะ นะคะคันนี้ปี 2006 419,000 บาทค่ะ ปี 2006 419,000 บาทค่ะ ใครอยากได้ไปจับจองคะใครอยากได้ไปจับจองคะเชิญเลยนะ คันนี้ไม่ผิดหวังกับลูกค้าที่ยังอยากได้รถอยู่เนาะ ในภาวะแบบนี้บางคนเขาก็ยังใช้รถอยู่นะคะลูกค้า เขายังต้องการรถวิ่งงานนะคะ ลูกค้าพี่ขวัญลูกค้าเก่านะคะซื้อไปวิ่งพนักงานก็ยังต้องการรถอยู่นะคะ แต่อยู่เขาเรียกว่าอยู่อะไรนะ อยู่จุดเสี่ยงใช่ไหมเขาเลยเข้ามาไม่ได้ตอนนี้พี่ขวัญส่งไฟแนนซ์ ไปกลางอากาศอยู่ คุณธนากรธนาคมน่าสนใจครับจองตัวนี้แถมประกันโควิดฟรีแถมนะคะคุณธนากรนะคะพี่ขวัญเข้าใจทุกคนนะคะพี่ขวัญเองก็ ทุกคนลำบากเหมือนกันหมด แต่ลำบากแล้วเราหยุดไม่ได้ค่ะ ลำบากแล้วหยุดเราหยุดไม่ได้นะคะงานที่เขายังไม่สั่งปิดเราก็ต้องทำอยู่ดี นะคะงานที่ใครที่ยังไม่โดนสั่งปิดงานเราก็ต้องทำอยู่ดีเราก็ต้องสู้ชีวิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำไว้คุณจะนอนฟังพี่ขวัญอยู่คุณจะนอนอยู่บ้านพอคุณจะเอามือก่ายหน้าผากหรือตีนก่ายหน้าผากคุณจำไว้เลยคุณไม่ได้คนเดียว คุณไม่ได้เป็นคนเดียวเป็นทุกคนแต่เราต้องลุกขึ้นสู้รอบที่แล้วเรายังสู้ได้ทำไมรอบนี้เราจะสู้ไม่ได้ รอบนี้ เราต้องผ่านมันไปได้นะคะผ่านแบบไหนเราต้องผ่านด้วยความระมัดระวังด้วยความ safety ขึ้นมาอีกเพราะว่ามันกระจาย แต่พี่ขวัญเชื่อว่ารอบนี้มันเป็นสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ บางสายพันธุ์อาจจะไม่แรงอย่างที่คิดดูแลตัวเองอย่างที่พี่ขวัญบอกนะคะแล้วถ้าใครมาจองคันนี้กับพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญให้ประกันโควิดฟรี3คนเลย1คนคนขับ นะคะเผื่อดูดีๆไปจับประตูลูกบิดห้องน้ำที่ไหนแล้วติดเชื้อมา แค่เจอคุณก็ได้100,000นะคะไม่ได้ตายแล้วได้นะคุณเอาไปติดเมียแน่นอนแหละคุณนอนห้องเดียวกับเมียคุณติดลูกแน่แหละไม่มีพ่อคนไหนไม่กอดลูกพี่ขวัญให้อีกให้3คนเท่านั้นนะคะให้เยอะไม่ไหวเพราะพี่ขวัญก็อันนี้ส่วนตัวนะคะพี่ขวัญให้เลยสำหรับคันนี้นะคะ 419,000 บาทส่งอยู่ 8,000 แถมโควิดฟรี 300,000 300,000 นะคะ
แถมโควิดให้ลูกค้าเหรอ
ไอ้แถมประกันโควิดค่ะขอโทษค่ะแถมประกันโควิด -19 นะคะ 300,000 นะก็คือคนละแสนเอาไว้ดูแลไว้ซื้อข้าวซื้อยาซื้อน้ำซื้อกินเพราะบางทีเราอาจจะ แค่โดนกักตัวหรือโดนอะไรขึ้นมานะคะอันนี้ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเพดานหุ้มแล้วเบาะหนังสวยแล้วนะคะเบาะ3แถวต้องเรียนตามตรงนะคะลูกค้าคนนี้เจ้าของรถคันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พี่ขวัญนับถืออยู่นะเขามีรถก่อนที่จะรู้จักพี่ขวัญพอดีเขาติดตามพี่ขวัญมา ดูไลฟ์สดพี่ขวัญมาโดยตลอดไม่ได้ซื้อแต่นั่งฟังพูดนั่งฟังพี่ขวัญคุย เขาบอกคุยจนรู้สึกว่าเหมือนขวัญเป็นน้องสาวคนหนึ่งเลยนะคะพี่ขวัญต้องขอบคุณกราบขอบคุณกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะที่ทำให้พี่ขวัญมีวันนี้เหมือนพี่ขวัญมีญาติพี่น้องอยู่ครบ72จังหวัด77จังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะคันนี้เบาะ3แถว ภายในสะอาดสะอ้านเพดานหุ้มเรียบร้อยนะคะเพดานหุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณดูแลง่ายแค่น้ำยาเช็ดก็อันนี้ได้เลยเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะ 419,000 บาทนะคะ วันอาฟีสู้ไปครับนะวันอาฟีสู้ๆนะคะอย่าท้อนะคะวันอาฟีคะ อันนี้น้องชายนะคะอยู่เพชรบูรณ์นะแล้วน่าจะได้เมียที่ ปัตตานีหรือนราธิวาสปัตตานีนะคะไปอยู่ที่นู่นนะคะอันนี้ก็จากลูกค้าก็เป็น เหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยนะคะอ่ะฝากแชร์ให้พี่ขวัญหน่อยน้องอาฟีนะคะน้องอาฟีเป็นไงบ้างทางปัตตานีนะเราสู่กันฟังบ้างนะคะแต่ก็ติดตามกันอยู่แล้วพี่ขวัญก็ติดตามน้องน้องก็ติดตามพี่ขวัญแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะเอาไว้โอกาสหน้าที่เรามีโอกาสได้เจอค่อยทานข้าวกันนะคะอ่ะคันนี้นะคะ 419,000 บาทพี่ขวัญแถมฟรีไปแล้ว300,000ก็คือ ซื้อประกันโควิดให้3คนตอนแรกพี่ขวัญจะแถมให้คนเดียว สามีแต่มานั่งนึกถึงไม่มีสามีคนไหนไม่กอดเมียเมียก็ต้องติด ไม่มีพ่อคนไหนไม่กอดลูกลูกก็ต้องติด พี่ขวัญซื้อแถมให้เลยเผื่อไว้คุณอย่าไปคิดอะไรตามมันนะพี่ขวัญมาแช่งผมหรือเปล่าให้ผมติดไม่นะคะ เพื่อฉุกเฉินค่ะเพราะมันกระจายจริงๆรอบที่แล้วพี่ขวัญไม่ได้อยากจะซื้อนะคะ แต่รอบนี้มันกระจายค่ะกระจัดกระจายและมีหลายสายพันธุ์บางคนอาจจะเหมือนเป็นไข้เฉยๆบางคนอาจจะมีอาการแค่ไอเฉยๆบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยเหมือนที่หมอบอกเพราะฉะนั้นมีติดไว้เพื่อทำอะไรหนึ่งเอาไว้เยียวยาเวลาเรานอนอยู่บ้านรักษาตัวค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะหายเมื่อไหร่เผื่อเราติดขึ้นมาลูกเมียเราเป็นซ้ำอีก3คนพี่ถามหน่อยเหอะ ให้รัฐบาล3รัฐบาลยังดูแลเราไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราป่วยทั้งครอบครัว เรามีอะไรที่ safety ให้ตัวเองบ้างเหมือนเราซื้อประกันชีวิตทั่วไปทำไมพี่ขวัญซื้อประกันอุบัติเหตุไว้ให้ตัวเองเพราะพี่ขวัญก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งพี่ขวัญอะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะมีเงินอะไรเยียวยาพี่ขวัญและมันก็เป็นจริง พี่ขวัญเดินข้ามสะพานมาลอยอยู่ดีๆน้องมารับขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หน้าทางเข้าเต็นท์ตกลงมากระดูกหักหนึ่งซี่ค่ารักษา 80,000 บาท ค่ารักษานะคะแค่ชุดเหล็ก 80,000 บาทนะคะ บิลมาเลย 80,000 บาท เจ้านายยังไม่รู้ด้วยซ้ำเจ้านายบอกส่งบิลมาแต่เรายังไม่ได้บอกว่าประกันเคลียร์ให้หมดแล้วนะคะก็กราบขอบคุณเจ้านายนะคะ บอกเลยไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตเรายกเว้นตัวเราจะ safety ตัวเองนะคันนี้ที่ใครอยากได้ใช้รถอยู่สำรองอยู่แล้วไม่อยากได้แพงเพราะมันเป็นช่วงสำรองคันนี้เลยค่ะ 419,000 บาทพี่ขวัญขออนุญาตตากล้องอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ขวัญไปหยิบเอง พี่ขวัญคำว่า 419,000 บาทพี่ขวัญ ดาวเท่าไหร่ พี่ขวัญกดเต็มนะคะกด419เลยค่ะ419คูณได้6 ปีเลยค่ะ ยังไม่รวมแวตภาษีนะคะ 7,914 บาท 7,914 บาท รวมแวตค่ะ 7% ค่ะ ตกเดือนละ553บวกเท่ากับ 8,467 บาทคุณส่งเดือน 8,467 บาทไหวไหมอ่ะ แล้วคันนี้พี่ขวัญกล้าการันตีเหมือนกันว่าขับได้ยาวๆเหมือนกันนะคะขับได้ยาวๆเหมือนกันเพราะคันนี้พี่ขวัญบอกเลยว่าลูกค้าซื้อมาต่ออีกทีนึง แต่ก็เขาเรียกว่าคนอีสานเขาเรียกว่าค้ำคูณนะหรือหมันหมานนะเขาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยสำหรับตัวเขานะคะขับมานะเขาซื้อต่อจากเจ้าเดิมมานะคะเขาบอก ทะเบียนนี้ก็ดีนะคะเขาขับมาทำมาหากินขึ้นแต่เขาปลดเกษียณแค่นั้นเองอ่ะ 8,467 บาทรายได้เท่าไหร่ถึงจะซื้อคันนี้บ้ายคูณด้วย2 เท่า รายได้ 16,900 ค่ะ รายได้ 16,900 พี่ขวัญ รายได้ 20,000 ก็ซื้อได้แล้วสิซื้อได้แล้วค่ะ พี่ขวัญ หนูรายได้ 15,000 ผัว 15,000 ซื้อได้แล้วสิซื้อได้แล้วค่ะนะคะมันไม่แพงแล้วมันไม่แพงแล้วนะคะลูกค้าคะนะคะ อ่ะ คุณแวฮามะตาแย้บอกว่าไม่แพงครับใช่ค่ะ ไม่แพงเลยค่ะซื้อสดก็ได้นะจ๊ะคันนี้ซื้อสดพี่ขวัญไม่เก็บแวตแล้วกันเอาเป็นว่าโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลยเพราะจริงๆรถในโชว์รูมทุกโชว์รูมตอนนี้มีแวต 7% และพี่ขวัญไม่รู้บอกเลยนะคะพี่ขวัญพูดเสมอแวตไม่มีลงค่ะมีแต่จะขึ้นกับขึ้นกับขึ้นอนาคตข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงนะคะ รถทุกคนรถทุกคันตอนนี้นะคะทุกโชว์รูมเหมือนกันหมด อยู่ที่มาที่ไปของรถคันนั้นๆนะคะคันนี้พี่ขวัญแถมฟรี ประกันโควิด -19 ให้ สามี ให้คนขับ1คนเมีย1คนลูก1คนอ่ะพื้นต้องปูไหมไม่ต้องปูแล้วนะลูกค้านะอย่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ย พื้นไม่เสียหายอะไรผ้าม่านมีแล้วเพดานมีแล้วนะคะทุกอย่างถือว่าใช้ได้สมบูรณ์ตัวเนี้ย ที่จริงลูกค้า จะปูก็ได้ไม่ปูก็ได้นะจ๊ะอันนี้แค่เขาเอาใส่มาเฉยๆนะเนี่ยค่ะ ตัวนี้สามารถตัดใส่เองได้ง่ายๆเบสิกมันเป็นเรื่องที่ลูกค้าสามารถ ตกแต่งตัวเองได้เลยแต่ตัวนี้ความกว้างของรถมาจากคอนโซล ความกว้างของรถมาจากคอนโซลค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ความกว้างของคอนโซลเขาทำแบบเซตเล็กเซตเล็กเซตสั้นอะ บางๆเนี่ยค่ะ บางๆนะคะ ไม่ได้ใช้กว้างตรงนี้เลยเหลือเยอะพื้นที่เหลือเยอะนะคะและอุปกรณ์คันนี้นะคะ อุปกรณ์คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงที่เคาะกระจกเคาะทำไมล่ะพี่เกิดฉุกเฉินเกิดฉุกเฉิน ลูกค้าจำไว้ลูกค้าจำไว้เลยนะคะขึ้นรถปุ๊บสิ่งที่คุณควรมองคืออะไร นี่แหละค่ะ คุณขึ้นรถตู้คุณสิ่งที่ควรมองคืออะไร ที่เคาะกระจกถังดับเพลิง ถ้าเราเป็นคนระวังตัวเองนะไม่ใช่โทรศัพท์โอ้ที่รักอย่างนั้นอย่างนี้เกิดเรื่องขึ้นมามันอยู่มุมไหนละถังดับเพลิงแล้วฉันจะออกมุมไหนล่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุขออนุญาตไม่รับสายค่ะนะคะขอตัดก่อนนะคะขอบคุณ100 กว่าท่านนะคะ ถังดับเพลิง เอาจริงๆไหม พี่ขวัญก็ใช้ไม่เป็น เดี๋ยวพี่ขวัญต้องเรียนรู้แล้วเดี๋ยวพี่ขวัญมาสอน นะ ขอรับเลยแล้วกันนะคะไม่งั้นเขาจะโทรไม่หยุดนะคะขอซูมไปก่อนอย่างอื่นก่อนฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะ จ้าจ้าพอดีพี่ขวัญติดไลฟ์สดอยู่นะ จ้าเดี๋ยวพี่ขวัญโทรกลับนะคะโอเคโอเคดูไลฟ์สดพี่ขวัญหน่อยนะ จ้า ลูกค้าเก่า คนนี้ พาคนมาซื้อรถแต่ก่อนขับแท็กซี่นะคะคนที่โทรมาเมื่อกี้ พี่ขวัญไปที่ไหนก็ไม่มีใครทำให้ มาหาพี่ขวัญ มาหาพี่ขวัญ ออกรถตู้ ไม่มีวันหยุดไม่มีวันว่างจะมาเอาเพิ่ม หนูเอาเพิ่มแล้วขับไหวไหม คือพี่ขวัญบอกเลยนะคะคนขับรถตู้เนี่ยพี่ขวัญพูดเลยนะคุณต้องมีพรรคพวก คุณอย่าไป โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ รถตู้เนี่ยคุณมีพรรคพวกคุณมีสายป่านพรรคพ้อง ทำไมอ่ะเพราะพวกนี้เขาโยนงานให้กันค่ะ บางคนเนี่ยลูกค้ารัก สมมติลูกค้าพี่ขวัญคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานค่ะเวลาเขาจัดงานทำไมไหมคะรู้ไหมคะ เขาต้องเอารถตู้4 5 6 7 8 9 10 คันเนี่ยเขาต้องเอาอย่างเงี้ยเขาแต่เขาโทรหาคนเดียวเพราะอะไร เดี๋ยวคนนี้ก็จะไปกระจายงานให้แต่ละคนแต่ละคนนะคะคนขับรถตู้นะคะขอให้มีพรรคพวกมีพรรคพ้องไม่ตกงานค่ะนะคะคุณ ศิลปกรแสนนอกนะคะคุณศิลปกรแสนนอกบอกว่าสวยครับเอ๊ะคุณศิลปกรนี่ถ้าไม่แน่ใจนี่ น่าจะเป็นลูกค้านะคะ ลูกค้า ใช่ลูกค้าที่มากับผอ.หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ มันเด้งออก อ่ะ คุณอะไรเอ่ย คุณ สวยครับนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปด้านหลังแล้ว คันนี้พี่ขวัญบอกแล้วว่า 419,000 บาท ยางก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะจ๊ะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กมานะ คุณใช้งานได้เลยสีต้องเคลียร์ไหมพี่ สีไม่ต้องเคลียร์ค่ะลูกค้า สีคุณใช้อย่างนี้ไปเลย สีคุณใช้อย่างนี้ไปเลยล้อแม็กสวยไหมพี่ลายนี้เขาก็ชอบกันอยู่นะเวลาขับไปมันก็โอเคอ่ะ มันก็โอเคนะคะแล้วยางยี่ห้อยางเดี๋ยวขออนุญาต ดูไม่แน่ใจดูก่อนแม็กซิส4เส้นแม็กซิส4เส้นเลยยางยี่ห้อแม็กซิสนี่คุณเอาไปได้เลยนะ เพราะว่ายางแม็กซิสนี่ถือว่าเป็นเกรดดีแล้ว เป็นเกรดดีแล้วแล้วก็แม็กเนี่ย4เส้นเนี่ยไม่มีดุ้งไม่มีอะไรพี่ขวัญบอกนิดนึงว่าคนขับคนนี้ไม่ใช่วัยรุ่น คนขับคนนี้อายุ60คนขับคนนี้มารยาทดีมาก คนขับคนนี้ไม่มีแทงแข่งรถ ไม่มีเหยียบตะบ้านนั่นแหละเพราะพี่ขวัญรู้จักค่ะ นะคะเขาใช้รถมาค่อนข้างดีเลยเนี่ย สีคุณไม่ต้องไปเคลียร์นะจ๊ะสีคุณใช้งานได้เลยหนึ่งคุณ save เรื่องยางไป ถ้าคุณซื้อคันนี้ ส่ง 8,476 บาท save เรื่องยาง4เส้นไป save เรื่องล้อแม็กไปได้แล้ว พี่ขวัญฮอนฮูกคอควาย3193สีมันถลอกเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้เลย ลูกค้ายังไม่ต้องจองหรอกเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการเลยอันนี้เดี๋ยวจัดการให้เลยนะคะมันไม่ได้เป็นไรนะคะสีมันถลอกเฉยๆนะ อ่ะ ล็อกข้างในแน่เลยค่ะน่าจะมีพนักงานล็อกข้างในนะคะไม่เป็นไรค่ะมาดูด้านนี้เลย อ่ะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ตะเข็บมันไม่ได้มีองค์มีอ้าเลยอะลูกค้านี่ปีเก่าขนาดนี้รถสภาพอย่างนี้แล้วส่งประมาณเนี้ย ใครไหวรีบมานะคะคุณได้เครื่องดีเซลคุณได้ปี 2006 คุณผ่อน 8,000 ถ้าคุณ แอดกุยกุ้ยแอดกุยกุ้ยสวัสดีนะคะ น้องจายพี่เมียคุณยายสบายดีหรือเปล่าคุณยายดีขึ้นหรือยังคะขอให้คุณยายออกหายไวๆนะคะ พี่แอดกุยกุ้ยนี่ซื้อพี่ขวัญไปแล้ว1คันพี่มาเอาเพิ่มไหม เอาเงินสดไปเลยไหมคันนี้ 419,000 บาท ซื้อคันแรกภรรยาเอาไปแต่ง VIP นะคะ เพราะว่าที่จริงเขาอยากเอาไปทำรถบีเฟอร์แต่คันแรกที่ซื้อพี่ขวัญไปภรรยานะคะคนสวยเอาไปแต่ง VIP มาเอาเพิ่มได้นะคะ สวัสดีครับพี่ขวัญบริการประทับใจบอกต่อส่งรถถึงหน้าบ้านขอบคุณทีมงานส่งรถด้วยครับ คุณดิวคะขอบคุณนะคะคุณดิวเนี่ยซื้อรถจากพี่ขวัญไปนะคะพี่ทีมงานไปส่งรถให้ที่บ้านนะคะแล้วก็ของฝากมาให้พี่ขวัญนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอสวยมากค่ะได้ใช้งานแล้วนะคะแล้วก็ส้มหวานๆด้วยนะคะพี่ขวัญก็แจกพนักงานในนี้ด้วยเอากลับไปกินบ้านด้วยนะคะ ทำบุญด้วยนะคะขอบคุณคุณดิวขอให้คุณดิวนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ธุรกิจร่ำรวยอยู่แล้ว ใหญ่ที่สุดในสุโขทัยอยู่แล้วนะคะแต่ก็ให้ใหญ่ๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและขอบคุณมากที่ให้ขวัญได้บริการนะคะ น้องพี่เมียบอกว่าสวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีค่ะพี่เมียคะคุณยายสบายดีเนาะขอให้คุณยายแข็งแรงไวๆเห็นบอกโพสต์บอกว่าไม่ได้เข้าเวรเลยคุณยายไม่สบายขอให้คุณยายหายไวๆค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะเพราะโควิดมันเยอะนะคะอย่าเอาถ้าเราอยู่กลุ่มเสี่ยงอย่าไปใกล้คุณยายมากนะไม่รู้คุณยายหรือคุณย่านะคะ อ่ะมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็สวยงามคุณลูกค้าสำหรับราคานี้แล้วคุณลูกค้าขับยาวๆได้เลยนะคะขับยาวๆได้เลยเดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยห้องเครื่องด้านนู้นให้ดูด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวรถเก่าโอ้ยไม่ยอมเปิดห้องเครื่องให้หนูดูเลยพี่ขวัญเดี๋ยวเปิดด้านนู้นค่ะตากล้องไปรอพี่ตรงนู้นเลยก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ขวัญเนี่ย เดินไม่ยอมเปิดให้ดูนะคะ ปี06นะคะพี่ขวัญดูกำลังไลฟ์สดอยู่ปี06นะคะลูกค้า ปีเก่าหน่อยนะ เดี๋ยวกันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญมาเปิดมาดูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่คือห้องเครื่องของเขานะคะอยู่ไหมคะแป๊บนึงนะ อยู่ไหมคะอยู่นะโอเค นะคะอันนี้คือห้องเครื่องนะคะคุณลูกค้า สามารถขับยาวๆได้เลยเดี๋ยวจะหาโหพอปีเก่าพี่ขวัญไม่ยอมเปิดให้ดูเปิดให้ดูค่ะพี่ขวัญเปิดเผยความจริงทุกอย่างนะคะไม่มีหลอกไม่มีลวงลูกค้านะคะดูได้เลยนะคะนี่เพจนะ นี่ยังอยู่เลยนะคะนี่รถปี06นะลูกค้านะสวยๆงามๆนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยเนาะ นี่ที่สายวัดน้ำมันนะคะ อันนี้ฝานะคะเวลาดูเครื่องยนต์เนี่ยค่ะแต่มันเป็นภาษาช่างเนาะสมมติเปิดฝาขึ้นมาลิ้มมีนมเขาเรียกใครรู้จักนมบ้างมันอยู่เลยน้ำมันขึ้นมาจะเป็นก้อนขาวๆนะให้พึงระวังนะแต่ไม่ต้องไปนี่ถ้าคิดว่าผิดสังเกตคุยกับช่าง ดีกว่าเพราะเราซ่อมเองไม่เป็น นะแต่คันนี้ไม่มีจ้ะลูกค้าจ๋า เอาลงปกติไม่มีอะไร คันนี้ ใครสนใจซื้อสดไม่มีแวตค่ะพี่ขวัญแจ้งไว้เลยไม่มีแวตไม่เก็บแวต ถือว่าให้โปรช่วงปีใหม่ถือว่าให้โปรช่วงโควิดไปเลย นะคะใครจองคันนี้นะคะ แจกประกันโควิด 300,000 ค่ะ แจกนะคะ ซื้อประกันโควิดนะคะให้กรมธรรม์3ใบเลย 300,000 นะคะสามีเมียลูกนะอาชีพอะไรพี่ขวัญก็รับจัดมาได้เลยนะคะอาชีพอะไรพี่ขวัญก็รับจัดวันนี้พี่ขวัญนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาถึง100 กว่าท่านนะคะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
เลยนะครับ 3 2 1